สบายดีพี่น้องป้องปาย นะครับบรรยากาศ เอออันครับไอ้ครับอันนี้บ้านหนึ่งครับ
บ้านนั่น บ้านหนองแมงดา
บ้านดงไม่ดานครับเนาะโดยเข้าใจ นะครับ มาซุม หน่อไม้ครับ หน่อไม้หลายขนาดไหม หน่อไม้ป่าครับหน่อไม้ป่า
ครับบรรยากาศครับข้างทางก็เต็มไปด้วยหน่อไม้ครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาเด้อย่างรอบก่อนเด้อ เอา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 ไปจ่ายเงิน เอาจ่ายปัญหานี้อันนี้
ใจ ถ่ายอยู่อ่ะดิ
หอยเด้อพี่น้อง
เอาหน้าแม่ถ่ายรูปแล้วเอาหน้า
หอยปากกว้างเนาะหอยปากแคบผมมีเนาะปากกว้าง
หน่อไม้อยู่ครับอันนี้
อะไร
หน่อไรเนาะ
หน่อไม้นี่แหละหน่อไม้นี่แหละ
โอ้
ใช่ใช่เนาะหน่อไม้
หน่อหน่อไม้กระทึกแล้วมากินหา
น้ำเหมอ
แกงแกงให้กินได้บ่เนี่ย
อืมแกงกินเลย
บ่ครับแกงให้กินได้บ่
โอ้บะหมี่มันหม้อนี่
บ่มีหม้อนี่
แกงกะลัดอกแกงเดี๋ยวดิ
บรรยากาศครับพี่น้อง กลางสี่แยก บ้านหนองแมงดา
ว่าเดี๋ยวไปซื้อในตลาดในตลาดน้ำ
ด้านหน้าก็จะเป็น ร้านโทรศัพท์ครับพี่น้อง บรรยากาศล้อมรอบไปด้วยภูเขา ร้านอาหารภูเฟือง ร้านถึกมาเนาะครับ
ก็อาจเป็นอย่าง
ขายดี มีช่องละเพื่อนนี่มีช่องละ
เก็บบรรยากาศระหว่างทาง นักเรียนหาก็เลิกเรียนแล้วนะนี่ เลิกการเลิกเรียนครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็การการ การจราจรก็ติดขัดครับ รถหลายครับ สี่โมงแล้วนะ เลิกการเลิกเรียนแล้วนะพี่น้อง
บ้าง